สวัสดี รับเข้าหนึ่งใบครับผม SHOEI ใบนี้เป็นสเปค X14 เป็นเจ้าของเดียวกันกับลูกค้าคนที่เอาโมเตกิโฟมาให้ทำนะครับ ใบนั้นเพิ่งรับกลับไปแล้วก็เอาใบนี้มาทำโปรแกรม Full Detail กับเรา โอเค เบื้องต้นเลยของ Full Detail เนี่ยคือต้องรื้อนะครับ แล้วล้างทั้งใบ ใบนี้จะเป็นการปรับผิวเฉพาะทางของผิวด้านด้วยนะครับ ตอนนี้พอเราจับดูเราจะรู้สึกได้ว่ามันจะมี ดึดๆนิดนึง นิดๆหน่อยๆนะครับ ผิวด้านจะเป็นอะไรที่ดูแลยากแต่ดูแลได้นะ มันดูแลยากนะ แต่ดูแลได้นะครับ เพราะฉะนั้น ดูดิ พวกแมลงพวกนี้มันฝังได้เลยนะเนี่ย นี่มันเตรียมตัวฝังได้เลยนะเนี่ย มันเตรียมตัวทำให้ด่างได้เลยนะ ผิวสีดำยังไม่เท่าไหร่ ถ้าเจอผิวขาวอ่ะ คือรู้เรื่องมันเหลืองเหลืองเหลืองเลยนะครับ และปรับยากมาก โอเค รื้อก่อนอย่างแรกครับผม ถอดชิวของ SHOEI นะครับ ตัวนี้เป็นกลไกของปี 2018 2019 โมเดล X14 ขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นกลไกนี้ X15 ใช้กลไกไม่เหมือนกันนะ เท่าที่ผมสัมผัสดูนะ ปลดง่ายเห็นไหมออกแล้วปึ๊บ ตัวนี้มันมี torque ในตัว จะไขเข้าหรือไขออก มันปลอดภัยครับ มันปลอดภัยกว่ามืออีกนะครับ ในส่วนของ เราเรียกมันว่า spoiler ด้านหลังแล้วกันเนาะ spoiler ด้านหลังนะครับ ต้องใช้เนี่ยให้มันพอดีพอดีกันประมาณนี้นะครับ แล้วจะจบแล้วนี่โอ้โห 3M เทาปะ
เข้า
แสดงว่าเขาเคยรื้อแล้ว 3M โรงงานไม่ใช่สีนี้
จบสวย
โอเค
พยายามทำให้มันมีเสียงอยู่
ส่งให้อยู่รุ่นพี่ผมส่งมาให้ดูคันลงให้เขาอะ เสร็จจบพร้อมส่งมอบครับผม ดำเป็นดำนะครับ เข้มเป็นเข้ม โดยเดิมของเขาเลยอะครับ มีความดำที่ มันจะเป็นแลกเกอร์ด้านที่ค่อนข้างฉ่ำนะครับสำหรับ SHOEI X14 หมวกโชเอะนะครับ อะไรที่เป็นสีด้านเขาจะคนละด้านกับอะไรนะครับ คนละด้านกับ AGV นะครับ ความด้านที่ไม่เท่ากันเป็นความด้านที่แตกต่างนะครับ ของเบอร์สี ซึ่งผมก็เดาว่าน่าจะเป็นลิขสิทธิ์ของโรงงานนะครับ สวยมากครับ ใบนี้นะครับ เข้ามามีแก้ปัญหาตรงจุดของตัวยึด ตรงนี้เราเรียกมันว่า wing หลังหรือ spoiler ดีนะครับ แต่ชุดนี้ครับ มันคือ spoiler โอเค มันเป็นชุดของ spoiler แล้วกัน เราแก้ปัญหาโดยการที่เรารื้อทำใหม่นะครับ ตรงนี้ครับ โทษนะ มีการหยอดกาวมานะครับ แต่นะครับ ดูตอนนี้นะ เราอยากให้คุณดูแบบนี้นะครับ ดูนะ โอเคครับ มันต้องแข็งแรงเบอร์นี้ครับ โดยการที่เรา ขออนุญาต โอเค โดยการที่เราอะครับ edit ของน็อตตัวนี้นะครับน็อตตัวนี้ครับ เรา edit แบบเราเปลี่ยนเบอร์น็อตให้มันยาวขึ้น เราเปลี่ยนไซส์น็อตแต่น็อตเบอร์เดิมให้ยาวขึ้นนะครับ เราก็พอมีน็อตพวกนี้ spare ไว้ ที่ร้านเราอยู่เหมือนกันนะครับ มันก็เลยทำให้ชิ้นงานตัวนี้ครับ มันค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ เพราะเดิมเลยคือแตกมาแล้วมีการพอกกาวมาไอตัวพอกกาวเนี้ยยังไม่จบครับ พอมันพอกมาแล้วใช่ไหม เราไม่ต้องการติดกาวกลับเข้าไป เพราะเราต้องการความแข็งแรงจริง ๆนะครับ เราไม่ได้ต้องการให้ เป็นการแก้ไขแล้วแข็งแรง เราอยากให้อะไรที่มันมากับหมวกอะครับ อยากให้มันเดิมที่สุด แล้วสรุปเลยนะครับ ใบนี้เดิมกลับนะครับ ดีๆเลย สวยๆนะครับ แก้ไขปัญหาตรงจุดนี้ได้ก็ถือว่าเราก็ดีใจ เราดีใจแล้วเราก็คุยกับเจ้าของครับ ถ้าจะให้จบจริงให้จบเลยตามสเปค ของโรงงานเลยนะครับ ใบนี้จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนทั้งชุดนี้นะครับ เพราะว่าภายในตัวนี้ครับผมไม่มั่นใจว่า part เล็กๆ ตัวนี้มันมีให้เบิกหรือเปล่า แต่เท่าที่ผมเคยดูมา มันมีให้เบิกยกชุดนะครับ แล้วมันจะไม่ใช่เรื่องง่ายตรงที่มันมีเรื่องของรอยต่อที่เป็นลายเขาและเป็นเรื่องไซส์เขานะครับ ผมมาคิดว่าตรงนี้ต้องเบิกตามไซส์แหละนะครับ เพราะไม่งั้นรอยต่อเขาจะไม่ตรงกันแบบนี้นะครับ อ่ะโอเค ใบนี้ใช้เวลาทำ4วันนะครับ เข้ามาทำโปรแกรม Full Detailing ครับ แล้วก็แก้ไขตรงจุด spoiler ตัวนี้เนาะโอเค จบสวยครับ หอมหอมฉ่ำๆครับผม ดูดิ อ่ะ ให้ดูงานความฉ่ำดำดำไม่ว่าลึกนะครับ มันดำแล้วมันต้องลึกครับ นี่แหละคือเซรามิกดีๆ ที่คุณควรได้รับนะครับ ขั้นตอนการ coat ของเขาใบนี้ครับมันจะต้องมีขั้นตอนเป็นขั้นตอนหนึ่งการอินฟราเรดก็อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับการปรับผิวของเขาก็จะอีกขั้นตอนหนึ่งใบนี้ทำไม่ยากครับแต่ก็ไม่ง่ายนะครับสำหรับหมวกผิวด้านของ SHOEI นะครับสัมผัส จะรู้สึกละมุนนะครับลูบไร้ความสากเอาอย่างนี้ดีกว่าเราลูบแล้วเราไร้ความสาก มันก็จะมียุ้มยิ้มยุ้มยิ้มนิดหน่อยเจ้าของเก็บรักษาค่อนข้างดีครับใบเนี้ย สวยมากนะครับ มดดำนะครับ เราน่าจะเคยดำมาเราน่าจะเคยทำมาทั้งหมดแล้วแหละนะครับสำหรับ มดเนี่ย น่าจะทำมาทั้งหมดแล้วอ่าฮะ โอเค งั้น เจ้า SHOEI Marquez Black ใบนี้ผมขออนุญาตปิดจอไปเพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ